นี่ทุกคนหมูหันสองแผ่นดินนะเฮ้ยแล่มาบางมากเหมือนกระจกเลยอะทุกคนคือมันแบบบางมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพลอยนะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปกินหมูหันบอกเลยว่าไม่ได้ไปเข้าร้านภัตตาคารอะไรแพงๆนะคะ ก็ร้านที่พลอยจะพาไปเนี่ยชื่อร้านว่าหมูหันสองพี่น้องนะเขาอยู่ที่ถนนพระราม3นะคะ ความพิเศษของเขาคือหมูหันสองแผ่นดินค่ะทุกคน ก็คือใน1ตัวที่เป็นน้องหมูเนี่ยจะมีทั้งแบบไทยแล้วก็แบบฮ่องกงอยู่ในตัวเดียวกัน แค่นี้ก็คือฟังแล้วก็แบบเฮ้ยอยากกินแล้ว และความพิเศษของเขาคือเขาใช้เตาถ่านในการย่างและเป็นอัตโนมือแบบย่างตัวต่อตัวเลยนะทุกคน ก็คือเราสั่งปุ๊บเขาก็ย่างให้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ถูกใจชาวสิงคโปร์มาก เพราะว่าเขาเป็นที่แนะนำใน guidebook ของสิงคโปร์เลยนะ ก็คือ Thailand Guidebook หรือว่า Bangkok Guidebook นะคะ ก็คือบอกเลยว่าเฮ้ยร้านนี้แหละเราต้องไปกินเราต้องมากินแน่นอน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในร้านกันแล้ว ชื่อร้านว่านี่หมูหันสองพี่น้องนะคะ ซึ่งเมนูของเขาเนี่ยที่เราอยากจะมากินคือหมูหันที่เป็นหมูหันสองแผ่นดินนะนี่เมนูของเขาให้ดูหน้าตาของหมูหันก่อนเลย อันนี้นะคะจะเป็นหมูหัน2แผ่นดินนะราคาก็จะอยู่ที่ 1,850 บาท อันนี้จะได้ทั้งไทยแล้วก็ฮ่องกงเลยนะคะ ซึ่งไทยอ่ะมันจะมาแบบบางๆ ส่วนฮ่องกงมันจะมีแบบมีเนื้อมีหนังมีมันพูดแล้วก็คืออยากกินนี่นะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากกินธรรมดาก็มีแบบไทยหรือว่าแบบฮ่องกงแยกด้วยนะ ก็คือแยกร่างกันเลย แต่ว่าพลอยอะอยากกินแบบ 2 in 1 อ่ะดูเมนูข้างในก่อนเขาจะมีเป็นพวกอาหารไทยจีนนะคะ อาหารไทยเขาก็จะมีให้เลือกเยอะมาก เป็นแบบซีฟู้ดก็มี อ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราอยากลองเนี่ยก็น่าจะเป็นหาย ไปไหน อ๋ออันนี้เจอแล้ว นี่อันนี้นะคะเป็นปอเปี๊ยะฮ่องเต้นะ เพราะว่าร้านนี้มันเป็นแบบไทยๆจีนๆใช่ไหมก็เลยอยากจะมาแบบเป็นคนจีนนิดนึงอ่ะงั้นเดี๋ยวเราสั่งเมนูแล้วก็เราอ่ะขออนุญาตพี่เขาไว้อ่ะขอไปดูตอนที่แบบทำหมูหันได้ไหมเพราะว่าอยากเห็นมากเพราะว่าเมื่อกี้เดินผ่านมาใช่ปะมองเห็นเข้าไปข้างในเลยแบบมีหมูเรียงรายกันเยอะมากอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่นะคะทุกคนเข้ามาข้างในแล้ว อันนี้เป็นพี่สิทธิ์เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้พ่ออยากรู้นิดนึงว่าร้านเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่36
36แล้ว
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คือได้ข่าวว่าหมูหันตัวหนึ่งนี่ได้ถึง2แบบ
ครับผม
อันนี้คือเป็นแค่ร้านนี้ร้านเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นเมนูที่ทางร้านคิดขึ้นมาเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปร้านหมูหันเนี่ยเราจะสั่งได้แต่แบบต้นตำรับหรือว่าแบบฮ่องกงแต่บางทีเรามาแค่สองสามคนเราจะฟังกินสองตัวเนี่ยก็จะลำบากแบบไทยก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมยังมีกระดูกครบอยู่
อ่า
ก็จะเป็นทั้งตัว แบบนี้ก็จะเป็นสองแผ่นดินเพราะว่าครึ่งหนึ่งยังมีกระดูกอยู่อีกครึ่งหนึ่งไม่มีกระดูก
อ๋ออ๋อคือดูจากตรงนี้น้องเขาจะแบบเต่งๆอันนี้จะแบบมีความบาง
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เช่นกันก็จะเป็นสองแผ่นดิน
ๆอ่า
ส่วนแบบนี้จะเป็นฮ่องกงเพราะว่าเราเลาะกระดูกออกหมดแล้ว
อ๋อก็นี่ไงทุกคนมันจะมีความแบบโปร่งแสงขึ้นมาและอันนี้คือเราจะต้องเลือกน้องหมูที่แบบอายุเท่าไหร่อะไรยังไงคะ
ใช่ จริงๆแล้วเรามีฟาร์มของเราเอง
อ๋อมีฟาร์มเอง
ใช่ครับเราก็จะเลี้ยงลูกหมูของเราเองสายพันธุ์ที่เราต้องการ
พี่รู้ไหมว่าร้านพี่เนี่ยติด list ของคนสิงคโปร์ด้วย
คือจริงๆแล้วลูกค้าสิงคโปร์เราถ้าไม่มีโควิดจะเป็นสิงคโปร์ประมาณ40%
โอ้
ใช่ฮะ
go inter
<laughs>
นี่เห็นวิธีย่างของเขาก็คือคนเนี้ยพลอยลองไป research มาว่าคนนี้คือคนเก่าแก่ดั้งเดิมที่ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่ ใช่ครับใช่
แสดงว่าต้องเป็นมือโปรถ้าขาดพี่เขาไปไม่ได้เลย
ฮะ <laughs>
พี่น้อยค่ะพี่น้อยร้อนไหมคะ <laughs> อันนี้ต้องย่างนานประมาณกี่นาทีอะคะ
จริงๆตรงนี้ประมาณ5นาทีถึง10นาทีก็เสร็จแล้วเพราะว่าเราต้องมีการย่างไว้2ขั้นตอน
อ่า
คือเราต้องย่างเตรียมไว้ก่อนหรือเขาเรียกว่าย่างแห้งแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แล้วแบบ
แล้วก็กลับไปย่างอีกทีหนึ่ง
สองแผ่นดินอันนี้เวลาการย่างค่ะมันยากกว่าปกติไหม
ใช่ ก็มันต้องใช้ประสบการณ์ในการย่างด้วยครับใช่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าสองข้างมันไม่เท่ากัน
เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันแบบชัดๆ นี่ทุกคนมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นหมูหันสองแผ่นดินนะ นี่จะให้ดูว่าตรงนี้นะคะ เป็นหมูหันแบบไทยนะ ก็คือจะมีความแบบเอ้ยแล่มาบางมาก นี่ไม่ติดเนื้อไม่ติดมันเลย ก็คือหนังจะมาแบบเหมือนกระจกเลยอะทุกคน คือมันแบบบางมาก อันนี้นะจะเป็นแบบฮ่องกง เห็นไหมมันจะมีความแบบหนามากกว่า นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบที่เขาเอาไปทาซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ซึ่งเป็น secret ที่เขาบอกไม่ได้จริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองชิมดูแล้วเราก็จะมโนว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราขอลองชิมแบบอันนี้ก่อนเลยเป็นแบบไทยนะคะ แต่จริงๆแบบไทยอ่ะคือเราอ่ะค่อนข้างกินแบบเคยกินอยู่แล้วที่เป็นหมูหันแบบบางๆอะเนาะเดี๋ยวเราจะลองจิ้มกับซีอิ๊วดำนะคะ เป็นน้ำจิ้มหวาน ดีไหม
เสียงมอไซค์กับเสียงเนื้อเสียงหนังไหนจะดังกว่ากัน
มันกรอบมากอะหอมกลิ่นเตาถ่านหอมกลิ่นการเอาไปย่างอีกสักแผ่นได้ไหมนี่อันนี้แผ่นแบบใหญ่ๆเลย แต่จิ้มกับน้ำจิ้มหวานมันจะได้ความเป็นแบบสไตล์จีนๆเดี๋ยวอันนี้ลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้าง น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาตัดเลี่ยนได้ดีเลยอะมันแบบเผ็ดเปรี้ยวเค็มเบสแบบไม่หวานแล้วคือตัวหมูหันแบบไทยคือบางมากเหมือนเราเคี้ยวกระจกอยู่เลยอะจริงๆ หอมกลิ่นตัวหมูแล้วก็หอมกลิ่นแบบการย่างของเขาจะบอกว่าอันเนี้ยไม่เหม็นสาบไม่เหม็นอะไรเลยนะนี่เดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบตัวที่เป็นฮ่องกงนะคะมาดูว่า texture มันต่างกันขนาดไหนมีทั้งมันมีทั้งเนื้อ อืม ฉ่ำมากทั้งฉ่ำทั้งกรอบอันนี้คือจะบอกว่าได้ texture ของหมูแบบเต็มๆคำเลย ซอสที่เขาทามาหอมมากทุกคนมันได้กลิ่นของความเป็นกระเทียมพริกไทยคล้ายๆสามเกลอกลิ่นกระเทียมเนี่ยนำขึ้นมาเลยแต่ว่าคือใดๆอ่ะการย่างหมูของเขาอ่ะเขาย่างแบบอัตโนมืออ่ะไม่ใช่แบบว่าเครื่องหมุนนะอันนี้คือย่างด้วยมือล้วนๆแล้วแบบย่างออกมาได้พอดีมากมันได้ทั้งความกรอบได้ทั้งความฉ่ำ อร่อยอ่ะ แล้วนี่อันนี้ถ้าใครสั่งแบบ2แผ่นดินนะคะเนื้อของไทยเนี่ยจะสามารถเอามาทำเป็นเมนูอะไรก็ได้นะแต่ว่าอันนี้พี่เขาแนะนำเป็นผัดกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนอันนี้มีความเป็นแบบกระดูกหมูมาก นี่แล้วคือตอนยกมากลิ่นหอมแบบหอมมากหอมกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกขี้หนู เอาละแมงวันหนึ่ง ทุกคนโคตรถึงเครื่องมากเลยอะอันนี้มันได้ความแบบมันมีความแห้งๆใช่เปล่าแต่ข้างในมันยังมีความฉ่ำๆนิดๆกลิ่นของกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูอะชัดเจนมาก จริงๆแค่หมูหันตัวเดียวก็คืออิ่มแล้วนะเนี่ยเราจะลองกินหมูหันกับหมั่นโถว
ทำไมต้องกินกับหมั่นโถคะ
เพราะว่าเป็นคนจีนคนจีนส่วนใหญ่เขาจะชอบกินที่เขาเสิร์ฟมาคู่กับหมั่นโถวอย่างเงี้ยเราจะต้องกินคู่กัน นี่คือคำเกินฝัน อันนี้อร่อยอ่ะมันโหหวานแล้วก็นุ่มมากเรากินกับหนังอ่ะอร่อยมาก มันกรอบไม่รู้จะกรอบยังไงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกินเมนูที่เราสั่งมาเพิ่มนะคะอันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะฮ่องกง
เมนูนี้ชื่อว่าปอเปียะฮ่องเต้
แต่ละอันคือไส้แน่นมากอันนี้เดี๋ยวเราแอบถามพี่สิทธิ์เขานิดนึงดีกว่าว่าแบบอันนี้มีที่มาที่ไปไงพี่สิทธิ์คะอันเนี้ยค่ะมันมีไส้อะไรบ้างเรามาได้ไงคะหรือว่าแบบที่ฮ่องกงมีอยู่แล้ว
ไม่ครับพอดีเป็นสูตรที่ทางบ้านคิดแหละครับข้างในก็จะมีไข่แดงมีแฮมมีเผือกมีไก่
แล้วตัวข้างนอกอะค่ะ
ข้างนอกก็จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะครับแล้วก็นำไปชุบแป้งทอด
เหมือนคล้ายๆแบบปาท่องโก๋เลย
ประมาณนั้นครับผม
อุ้ยแต่เมื่อกี้กินหมูหันไปประทับใจมากให้ทายว่าหนูชอบแบบไหน
ผู้หญิงสายสุขภาพส่วนใหญ่ชอบแบบธรรมดา
หนูไม่ใช่สายสุขภาพ <laughs> ว้ายทายผิด
<laughs> แบบฮ่องกงใช่ไหมมันจะมีรสชาติของมัน
ใช่ ใช่ค่ะหนูอยากรู้มากเลยว่าตัวที่ทาทำมาจากอะไรเพราะมันแบบมันกลิ่นหอมมาก
มันก็บอกกันนิดหน่อยก็จะมีพวกกระเทียมพวกรากผักชีอะไรประมาณนั้นใช่แต่ว่ามีอะไรมากกว่านั้นเยอะหน่อยครับผม
คล้ายๆสามเกลออะไรประมาณนี้ แล้วหมั่นโถนี่ทำเองไหมคะ
มันโถเป็นของที่ร้านทำเองครับใช่
ทำเองหมดทุกอย่างหนูประทับใจทุกอันเลย
ครับผมได้ครับ
ขอบคุณค่ะ เธอมันสุดยอดมากเลยอ่ะไม่เคยเห็นใครที่ให้แบบไส้อะไรได้เยอะเท่านี้อ่ะ ไม่รู้จะเริ่มกินจากไข่แดงหรือว่าจะกินจากอะไรก่อนเลย แปลกมากแปลกแต่อร่อยบอกไม่ถูกเลยอ่ะขออีกคำ เนี่ยให้ดูข้างในมันเป็นแป้งแบบบางมากแล้วก็แบบแป้งข้างนอกกรอบมีความหอมๆคือจะบอกว่าตัวไส้อะไข่แดงมันกลบทุกอย่างไปเลยอะมันได้ความกรอบความหอมของไข่แดงจริงๆทุกคนใครมานะนอกจากหมูหันแล้วเมนูนี้แนะนำให้สั่งไส้แน่นเวอร์รสดีร้านนี้ต้องซ้ำไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วพูดได้แค่ว่าอยากกินต่อโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวพลอยขอกินหมูหันต่อก่อนนะคะประทับใจจริงๆไม่ล้อเล่นเนี่ยดู กินหมูจนเหนื่อย <laughs> จะบอกว่ามันอิ่มมากๆเลยทุกคนคือเราอะไม่ได้สั่งแบบเยอะมากใช่ป่ะแต่ว่าแต่ละอย่างคือมันเยอะแล้วมันก็ใหญ่มากอันนี้นะคะบอกไว้ก่อนว่าหมูหันนะเขาสามารถสั่ง Delivery กลับบ้านได้นะคะแต่ว่าเขาแนะนำว่ามาเสิร์ฟแล้วหรือว่าสั่งกลับบ้านเนี่ยภายใน2ชั่วโมงให้กินเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยหนังมันจะมีความแบบเหนียวขึ้นวันนี้บอกเลยว่าประทับใจแบบเกือบทุกเมนูเลยใครที่อยากกินหมูหันที่แบบไม่ใช่ภัตตาคารหรือว่าไม่ใช่ในโรงแรมอย่างเงี้ยเขาก็มีร้านแบบนี้นะที่เป็นอาหารแบบไทยจีนนะคะสามารถมากินได้ ร้านนี้นะคะอยู่ตรงข้ามโลตัสพระราม 3 ฝั่งถนนนราธิวาสนะคะเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะเดี๋ยวพลอยจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะก็ตามมากันได้ที่ร้านหมูหันสองพี่น้องนะคะทุกคนบอกเลยว่าร้านเนี้ยมันต้องมาซ้ำจริงๆแล้วก็ตัวหมูหันนะจะบอกว่าเขาใช้คนเดิมทำใช่ไหมก็คือรสชาติอะคงที่คงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงบอกเลยว่าใดๆคืออยากให้มาลองนะคะทุกคนก็คืออันนี้แหละประทับใจประทับใจจริงทุกคนต้องมาลองอะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพลอยต้องขอตัวไปก่อนนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ